กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนค่ะ คุณตาเคนเพิ่นฝันว่าเขาปั๊มไม้ค่ะ ไปเบิ่งเขาเนาะค่ะ คุณตาได้ปลาคอมาตัวบักใหญ่ค่ะ เอาใส่ หน้ารถมอเตอร์ไซค์เพิ่นมาเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ กะไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาเคนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ้าวสวัสดีอ้าวเอา
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
โชคให้มาเด้อบ้าน
คุณตาเคนค่ะ
มื้ออื่นนี่ได้
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มา
ค่ะค่ะ
เอาคักๆเลย
ติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณตาเคนค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าคุณตานี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลาคอใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นสิฝันจังไดก็ฟังไปนำกันค่ะ พี่น้อง
เออ
ฝันจังไดค่ะคุณตา
ฝันว่าอันพ่อใหญ่จัดการนี่เพิ่นพาลูกเพิ่น ปั๊มไม้ยางเพิ่นนี่
อืม
ตัดทุเทียนต้นเทียนอยู่บ้านห้วย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเพิ่นว่า ต้นนี้ ใหญ่มันโค้มเฮียนเขาได้เพิ่นว่ามีเฮียนคนก็มี
อืมค่ะ
เออ บักดีๆเด้อเพิ่นว่า มันก็ล้ม ต้นเทียนต้นเทียนลงบาด ห้วย ปลาคอเบิ่นกระดึบกระดึบออกมาได้บาด
ปลาคอใหญ่บ่คุณตา
เบิ่นออกจากกันปลายไม้นะ
โอ้ออกจากปลายไม้
มองเข้าบักอะนะ
ค่ะ
คูบเอาท่อนตัวเว้ย
ได้จักโตค่ะ
ตัวเดียว
ในตัวเดียวแต่ว่าหันตัวใหญ่เนาะ
บาด คูบเอาได้บาด เอาใส่ถุงแยงอัน เอามาไว้หน้ารถโอ้ยเอาไปไว้ก่อนบ่ ว่าจังสิมาดัดใหม่ว่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเดียว
ในตัวเดียว
บักใหญ่
แต่ว่าเพิ่นบักใหม่นั่นเพิ่นบักอยู่ในห้วยบ่หรือจังใด
บ่อยู่ที่เรือนนี่ล่ะแต่ว่า มันเป็น น้ำเป็นหยังจูจีไปน่ะนะ
อยู่ในเดินอยู่ในป่าจั่งสิบ่
มอง มองเพิ่นบักนั่น
อืม
บาดนี้ที่ไม้ร่วมระบาดปลาจังไดมันบืนออกมา จากปลายไม้นะ
อืมออกมาจากปลายไม้
บืนกระดึบกระดึบออกมา
แต่ว่าก็เป็นปลาคอตัวเดียว
ตัวเดียว
แนมเบิ่งน้ำข้างๆเป็นสระเป็นหยังก็บ่มี
มันก็บ่มีมันน้ำเลิกเลยเป็นน้ำอุจุอุจิไปซั่นน่ะ
อืม คุณตาคุบเอาอะ
คุบเอาท่อนตัวบาดนี่
อืม
นี่ล่ะ
ได้คุบเอาเนาะ
แต่ว่าได้ปลาตัวหนึ่งตัวใหญ่
บ้านนี้
ตัวใหญ่
เจ้าของผู้เพิ่นบักก็บ่ได้
บ่ เพิ่นก็ยืนเบิ่งอยู่เลยก็ได้อยู่ทั้งพ่อทั้งลูกเพิ่น
แนมเบิ่งว่าคุณตานี่คุบหยังจังซี่บ่อืม
แบบผู้เพิ่นบักเพิ่นก็บ่ได้เด้
อืม
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบานอันพุ่นไปเฮ็ดนะเอาแล้วเพิ่นว่าได้ปลาตกใหญ่ไปแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นเอิ้นใส่กันกับลูกพ่อเพิ่น
เพิ่นบอก ให้ลูกเพิ่นว่าเบิ่งเที่ยมันออกมาอีกนะ
ค่ะ เพิ่นได้จ้างคนงานจังซี่บ่หลายๆคนจังซี่บ่
บ่นะบักแต่กับลูกกับเต้าเขาเจ้าน่ะ
อ๋อค่ะ บัดนี้คุณตาสิตีเป็นตัวเลขสิตีเป็นตัวไรค่ะ
เดี๋ยวก็สิว่า มื้อนี่ก็หาเนาะ
ค่ะ
ปลานี่ก็เป็นแปด ปลาก็ตัวหนึ่งบาดนี้ 581
ค่ะ เป็น581
เออ
ปลาตัวเดียวเนาะ
เออ
อืมค่ะ
581
เออสามตัวนี่
ค่ะปลาตัวหนึ่งมือหาปลาแปด
เออ
ค่ะ
581
แต่ว่าสำคัญบ่คุณตา
ฮะ
ที่พ่อลูก มาตัดไม้นี่บ่ได้ปลา สิ
พอเขาลูกเพิ่นตัดไม้แล้วแต่เพิ่นบ่ได้
แต่ว่าเพิ่นก็สิอยากได้อยู่นะมันบ่ได้จังซี่บ่
เออ เออ
อืม
แต่ว่าเคยเห็นเพิ่นบ่
บ่เด้อ
เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่ที่
เห็นก็เห็นแล้วเราก็พอสำราญนี่พอจัดการนี่
เคยเห็นหน้าเพิ่นอยู่
โอ
เอ้อ
ค่ะ
อืม
เออ
กับลูกสองคน
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ไร่เพิ่นจังซี่เนาะ
เออ เออเพิ่นก็ตัดไม้ของเพิ่น
อืม
อันขี่มอไซค์ไปเบิ่งอะนะ
อ๋อขี่รถมอไซค์ไปเบิ่ง
คุณตานี่ตั้งขี่มอไซค์ไปเบิ่ง
เออเขาเจ้ายังบักไม้ยังว่า เลยเอารถจอดไว้ก็เลยยืนเบิ่ง บ้านนี้ ไม้มันล้มลงบ้านนี้ ปลาจังไดจังบืนออกมาจังว่า
ออกจากปลายไม้จังซี่บ่
เออออกจากปลายไม้
แปลกเนาะ
เออ
คุณตาได้เอามาเฮือนบ่บัดนี้
ก็เอามาเนี่ยเนาะก็เอาใส่
เอามาฮอดเฮือนเลย
กระตารถเออ ก็เอามาเนี่ย
หรือว่าบ้านเลขที่คุณตาก็สิสำคัญคือกันได้คันเอา
ค่ะ
เออ
มาฮอดเฮือนเนาะ
เพราะว่าได้เอาใส่ตารถมาหอดบ้าน
แม่น นี่
ไอ้ก็สิตีว่ามือนี่เป็นหา ปลานี่ก็เป็นแปด ปลาก็ตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
581ว่ะ
ค่ะ
581
เออ
เป็นโค้งสุดท้ายของคุณตาเนาะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าคุณตานั่นบ่ทันได้ฝันเห็นเจกอีกบ่
บ่ฝันเลย
ช่วงนี้บ่ฝันเนาะ
เออ
ช่วงนี้เจกบ่ได้บ่มาเนาะ
เออ เม็ดเลยบาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
581
แต่ว่าบ้านเลขที่คุณตานี่เอาบ่เพราะว่าได้เอามาฮอดบ้านฮอดเฮือนเด้
คุณตาคิดว่าสิเกี่ยวบ่เกี่ยวกับบ้านเลขที่ของบ่
เกี่ยวอยู่บ่
รถเด็กเกี่ยวบ่ฝันว่า
ค่ะ
รถนี่ก็บ่แน่ได้ขี่รถ
เอาปลาใส่รถ
คันนี้ไป
เคยให้โชคบ่
เอ้ยออกเคยออกรู้เลย
เพราะว่า
เลขรถ
ได้เอาปลาใส่รถเนาะเอาปลา
เออทะเบียนรถนั่น
ค่ะค่ะ
ใส่รถมา
ก็บ่แน่
ทะเบียนรถก็417
ทะเบียนรถเนาะ 417ก็สำคัญแฮงเนาะ
เออ
ค่ะ 417
เออ
อืม
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเคยให้โชคบ่
เคยออกเรื่อย ทะเบียนนี่
ค่ะ
อืมค่ะแม่น
เออ
แต่ว่างวดนี้ฝันว่าได้ขี่เขาไป
สุด
เบิ่งเขาตัดไม้เนาะ
ฮะ เออ
แล้วก็เอาปลาใส่มา
เออก็ได้บอกแม่ได้ โอ้ข่อยจะเอารถอันเมื่อไว้ก่อนน่ะข่อยย่านไม่อัน หักโค้มลงมานี่ว่า
ปลากินเดิน
ก็ได้ขี่เอารถมาด้วย
ค่ะ อื
ค่ะ
เออ
ม
เอารถใส่ปลามาเลย
เออ
ก็สำคัญ เอานำเลยเนาะ
เคยเออเคย
ค่ะ
ทะเบียนรถนี่
เออ
ทะเบียนรถก็เป็น
มันก็สูสี17กับ18นี่
แม่นค่ะ
ค่ะ
417เนาะทะเบียนรถ
เออตัวนี้ก็581
ค่ะตัวเทิงฝันว่าได้ปลานี่ก็ตีจากฝันนี่ก็581
เออ เออ
5ก็คือมือเนาะ
เออ
คูบ8ก็คือปลาปลาก็ตัวเดียวก็คือ1เนาะ
เออ เออ
ค่ะก็ทะเบียนรถเพิ่นก็417ค่ะ
ค่ะ
เออ
ถึงลงแต้มเนาะลง
เออ
ค่ะ
แต้มค่ะ
เอา
ขึ้นแต้มลงแต้มค่ะ
นี่ละ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็มีซ้ำนี่ละ
กะซ้ำนี่เนาะ
เออเออ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลข
ฝัน สั้นๆครับเออ
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ
ค่ะ
เออให้โชคให้มา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาสรุปตัวเลขของคุณตะเคนเนาะค่ะ
อ๋อ
ตัวเลขของคุณตะเคนค่ะ 581ค่ะ เพิ่นฝันว่า เขาบักต้นไม้แล้วเนาะค่ะ คุณตา เห็นปลาค่ะ เพิ่นตีมือเป็นหาปลาเป็นแปดปลาตัวหนึ่งเนาะค่ะ ได้ปลาตัวบักใหญ่ค่ะ เพิ่นเอาใส่หน้ารถมาเนาะค่ะ ทะเบียนรถเพิ่นกะ417ค่ะ417วันที่16กุมภาพันธ์พศ2568ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำด้วยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ